อ่านะครับเดี๋ยวให้คนหนึ่งคนหนึ่งสั่งนะครับก็เอาแบบมีสติอยู่นะสูดดมกลุ่มควันไป วินเวียนศีรษะเดี๋ยวจะนำพาเขาลงจากข้างล่างนะครับเรียกแบบสองมือประสานนะ เดี๋ยวผู้ช่วยสองคนยืนตรงนี้ขออนุญาตสัมผัสร่างกายคุณละกัน จับข้อมือ ไม่ต้องเอามือออกไม่ต้องไม่ต้องครับไม่ต้องวางเลยจับข้อมือกันนี่เรียกว่าอุ้มประสานแค่แบบสองมือประสานนี่เห็นไหมครับจับข้อมือกันนะครับขออนุญาตเดินนิดนึงโอเคประมาณนี้คุณนั่งแบบนี้ชันเข่าเวลายกขอให้นั่งชันเข่าคุณตั้งเข่านี้ขึ้นเอาเข่ามาชนกัน โอเคเข่าชนกันปลายเท้าชนกันมือวางบนหัวเข่าอ่า โอเคผู้บาดเจ็บมานั่งที่แขน เชิญครับ นั่งบนแขนครับผม โอเคเข้าไปลึกๆเอามือกอดคอเออสูดดมกลุ่มควันก็เดี๋ยวจะนำพาแล้วจะหล่นได้จับข้อมือเขาโอเคสูดดมปลายมือการมีเวียนศีรษะอ่าครบ อ่า โอเคนะครับอ่ะการทำงานบอกว่าต้องมีความพร้อมถามเพื่อนพร้อมไหมพร้อมก็สั่งยก
พร้อมครับ พร้อมยก
อ่านี่คือน้องน้อยครับพี่ ง่ายไหมอ่าเขาจะประมือหน่อย อ่า ท่าแรกท่าที่สอง
สองมือประสาน
ท่าที่สองเป็นสามมืออ่าคุณนะจับข้อมือตัวเองไว้ก่อนนะครับคุณไม่ต้องไม่ต้อง อ่านี่คือสามมือฐานจะมั่นคงกว่าสองมือเมื่อกี้นั่งโอเคแบบเมื่อกี้จับให้กระชับอ่ามานั่งที่บนมือ โอเคเอามือกอดคอเหมือนเดิมเอามือจับอย่างเงี้ยมือว่างมือหนึ่งจับคนไม่เป็นไรถามเพื่อนพร้อมไหมสั่งยก
พร้อมไหม ครับยก
อ่าดีขึ้นกว่าเดิมไหม
ดีครับ
อ่า โอเคนะครับโอเค เวลายกนะครับถ้าเกิดเราไม่อยากจะรับน้ำหนักของร่างกายผู้ประสบภัยมากเข้ามาชิดเข้ามาชิดถ้าเกิดเรายกแบบนี้
มันจะเจ็บ
อ่ามันจะหนักดึงเข้ามาชิดใกล้ๆนะครับต่อมานะครับเป็นผู้บาดเจ็บที่ใช้ นะครับอ่าขอไปเป็นผู้บาดเจ็บที่บาดเจ็บขานะครับอ่าทีนี้เราก็จะใช้แบบสี่มือ สี่มือสี่มือประสานจับข้อมือซ้ายตัวเองไว้อ่าจับข้อมือซ้ายตัวเองไว้นะประกบกัน เออพลิกให้ข้างในดูหน่อย อ่าเห็นไหมครับอ่า นั่งนั่งอ่าบาดเจ็บขา นะครับบาดเจ็บขาแล้วเดินไปนั่งครับผม
บาดเจ็บ
โอ้บาดเจ็บขา บาดเจ็บขา โอเคนะครับอ่ะ
นั่งตรงกลาง เอาตรงกลางครับขยับอีก
โอเค สั่งเพื่อน
ขยับ
พร้อมพร้อม
ขยับมาอย่างนี้ เออ
เฉพาะบาดเจ็บขาเท่านั้นอย่าใช้ จุดดมควันเพราะเรามีมือจุดแล้วนะอ่าสั่งสั่งเลยครับผม
พร้อม พร้อมยก
โอเคอ่าลงลงโอเคได้ภาพแล้วนะโอเคอ่านะครับก็อ่านี่คือในกรณีที่ยังมีสติอยู่นะสองท่าทีนี้ถ้าเกิดหมดสติทำอย่างไร ขอนั่งและยืดขาไปทางด้านนี้ได้ไหมครับผู้บาดเจ็บอ่าเดี๋ยวคุณไปยืนอยู่ตรงนู้นโอเค อ่า สมมติหมดสติ นะอันนี้หมดสตินะนะครับสมมติว่าผมเปิดประตูห้องเข้าไปเออเจอเจอคนหมดสติอยู่กับเจอไฟไหม้ นะครับพี่เลือกที่จะทำอย่างไรก่อนดับไฟหรือช่วยผู้บาดเจ็บ อ่าช่วยเขาก่อนใช่ป่ะฮะปล่อยเลยเหรอ ปล่อยเลยใช่ไหมอ่ะช่วยเขาแต่ก่อนที่เราจะไปจับเขาอ่ะเราก็อย่าลืมเรื่องของไฟฟ้าเราไม่รู้ว่าเขานอนทับไฟฟ้าอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวผีผามก้นก้นไปจับแล้วดึงอันตราย ฝ่ามือเนี่ยอันตรายใช้หลังมือแต่ก้นก้นเช็คดูนะถ้าเกิดเช็คแล้วไม่มี ไฟฟ้าเราก็ใช้วิธีการลากลากทางไหนดีอ่ะถ้าเกิดเราจะลากทางด้านศีรษะนะครับลากทางด้านศีรษะสมมตินอนอยู่นะลากแบบไหนเขามีลากแบบนี้นะดึงที่คอเสื้อ คอเสื้อเนี่ยดึงได้ลากได้ นะครับดูให้ดีถ้าเกิดคอเสื้อที่มันรัดแล้วติดกระดุมแบบนี้เราไปดึงอย่างเงี้ย จะรัดคอเขาหมดกระดุมหน่อย อย่างเงี้ยลากได้นะครับลากได้นอนลงนอนลง ลากแบบนี้อ่าลากแบบนี้นะลากนี้ลากหรือลากแบบกอดใต้รักแร้ หรือเราจะลากแบบนี้ก็ได้ถ้าเกิดนอนไปลากแบบนี้ก็ได้ อ่าแต่มันก็จะลำบากลากที่ง่ายที่สุดถ้าเกิดเราเข้าได้เอาตัวขึ้นมานั่ง เข้ามาชิดสอดไปที่ระหว่างรักแร้มือซ้ายจับข้อมือซ้ายมือขวาจับข้อมือขวาดึงชิดแบบนี้ แล้วทำการลากออกมา ลากออกมานี้นะลากไปที่ไหนครับผม ผมสมมติอ่ะสมมติแบบประตู เป็นห้องลากออกจากห้องได้แล้วใช่ไหม พอลากจากห้องเสร็จอย่าลืมเรื่องของ ประตูแง้มมาหน่อยถ้าเกิดคุณไม่แง้มเดี๋ยวควันออกมาด้านนอกจะเป็นอุปสรรคให้กับคนที่จะเข้าไปดับไฟพอ ลากออกมาวางไว้หน้าห้องเสร็จแง้มประตูห้อง แล้วก็ลากไปไว้ไหนครับผม บันไดหนีไฟแล้วก็โทรขอความช่วยเหลือว่ามีผู้ บาดเจ็บหรือหมดสติอยู่พอแจ้งเสร็จแล้วก็ไปทำงานหาถังดับเพลิงมาดับไฟ นะครับ ถ้าเกิดเข้าทางด้านศีรษะไม่ได้ ลากทางไหน ลากปลายเท้า พอลากปลายเท้าเสร็จยังไงครับผมลากลากออกมาให้พ้นจากเปลวไฟหรือกลุ่มควันนั้นก่อนลากได้นะลากเพื่อให้พ้นตรงนั้นแล้วเปลี่ยนมา ลากทางด้านศีรษะไม่ใช่ลากปลายเท้าไปถึงนู่นเลยครับบันไดหนีไฟ บันไดหนีลากไปเลยอ่ะแล้วก็หัวลากกับพื้นใช่ไหมเออนะ เดี๋ยวคุณลองลากดูครับผม โอเคนั่งชันเข่า นั่งชันเข่าโอเค พร้อมดูครับยก อ่า ลากมาหยุดโอเคหยุด อ่า เอาต่อมาน้องครับผมเชิญลองลากดู อ่าที่เราถนัดโอเค ลากดูเออ โอเค วนสนุกเลย รู้จักอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะ กลับมาที่เดิมครับมาที่เดิม การลากนะครับผู้ชายโอเคผมเป็นผู้ชายผู้บาดเจ็บเป็นผู้ชายทำแบบนี้ได้ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงอ่ะ มันก็จะไปโดนใช่ไหมโดนของเขาก็ใช้วิธีการล็อกแบบนี้ ล็อกแบบนี้นะล็อกแบบนี้โอเคนะอ่ะทีนี้ลากเพื่อนะครับไปยังบันไดหนีไฟแต่ลงข้างล่างก็จะลำบากถูกป่ะก็ต้องขอตัวช่วยหนึ่งคน ถูกป่ะ เป็นสองคน นะหนึ่งเป็นสองแล้วนะคนที่ตัวใหญ่อยู่ทางด้านหลัง เออทำแบบนี้มาคู่นี้ นะครับอยู่ที่ปลายเท้าจับปลายเท้าแยกออกจับข้อมือ จับปลายเท้าแยกออกโอเคอ่ะอ่ะลองยกนิดนึง เดินไปทางไหนอ่ะ นี่ใช่เหรออ่ะดูใช่หรือ ใช่หรืออ่ะดูใช่หรืออ่ะใช่ไหมใช่ไหมเออทำยังไงเออเห็นไหมครับนี่คือความพอเพียงเออต้องแบบนี้ คนที่จะสั่งขอให้เป็นคนที่อยู่ด้านหลังสั่งถามเพื่อนพร้อมไหมถ้าพร้อมก็สั่งยกเราสั่งเดิน ลองลองดู นะครับอ่ะลองดูหยุดพอเราสั่งจากด้านหลัง สั่ง
พร้อมไหมพร้อมครับเดิน
เดินเลยเหรอยังไม่ยกเหรอ เดินเลยยกก่อนดิยกก่อนดิโอเคโอเคอ่ะเวลาเดินก็เดินไปด้านหน้าเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงผู้หญิงบ้างลุกขึ้นผู้หญิงผู้หญิงอ่ะผมขาหน่อยผู้หญิงเออจะไปทางขาข้างมากเป็นผู้หญิง ผู้บาดเจ็บเป็นผู้หญิงทำอย่างไร เออเขาด้านข้างเอาขวาไขว้กันเอามาไขว้กันโอเคตอนหันหน้าอย่าเพิ่งโอเครอรอคำสั่ง
พร้อมยก
เออ โอเค โอเคประมาณนี้ขอเสียงปรบมือหน่อย ส่วนใหญ่แล้วเวลาเมื่อกี้โอทำอะไรโอจะจับ โอจะจับพอโอจับเนี่ยโอไปกดพอไปกดตัวไกบีบมันก็จะหนีบสลักมันก็จะดึงไม่ออกก็ปล่อยมือ อย่างนี้ได้ง่ายใช่ไหมครับอ่านี่ขั้นตอนแรกขั้นตอนที่สองคือการปลดสาย ปลดสายก็ปลดออกมา จับที่ปลายสายจับให้มั่น อย่าจับแบบนี้นะเออจับอย่างนี้แล้วจะฉีกอ่ะฉีกอย่างเงี้ยอ่าเออเดี๋ยวเขาจะดูเลยนะครับว่าไม่เคยอบรมมาอ่าจับปลายสายจับให้มั่นนะครับชี้ไปยังจุดที่เรา เล็งเห็นผลนะครับการยกก็ใช้สี่นิ้วนะครับช้อนไปที่ไกบีหัวแม่โป้งทาบขนานกับไกบี อ่าอย่ากำถ้ากำแล้วเดี๋ยวมันจะโดนหนีบมืออันตราย ยกมาข้างลำตัวนะเขาบอกยกข้างตัวจับปลายสายด้วยโอ้ใช้งานเป็นครับถูกไหมนะหัวแม่โป้งใช้ ใช้ใช้ตรงนี้ กดนะรู้จักใช่ไหมโอตรงนี้เรียกว่า เรียกว่าอะไรครับผม ฮะ เรียกว่า
มือ
มือเออนี่ก็ทั้งมือเลยนะเรียกว่า
ส้นมือ
ใช่ต้นต้นมือใช่ไหมโอ้รู้จักต้นอะไรอีก ต้นมือนะโอ้นะเออใช้ต้นมือในการกดนะฉีดก่อนถึงเปลวเพลิงและเดินเข้าหาดูทิศทางลมให้ดีถ้าเกิดมันเราอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งเขาบอกให้เข้าทางเหนือลมให้เราอยู่โล่งแจ้ง นะแต่เวลาเกิดเราเปิดประตูไปห้องเนี่ย เราจะไปเหนือลมได้ไหมไม่ได้ถูกไหมก็ใช้วิธีการ ย่อตัวให้ต่ำ นะครับย่อตัวนะครับแล้วฉีดเล็งให้เห็นผล นะครับฉีดกดถ้าเกิดกดไม่ออกใช้แบมือวางแบมือ กด ฉีดให้ตรงแล้วกันนะถ้าเกิดคุณฉีดสเปซสปา อะไรที่มันออกจากถังอ่ะมันก็กระจายเต็มห้องพอกระจายเต็มห้องทีนี้เลยฝุ่นเต็มไปหมดทั้งควัน ทั้งฝุ่นของผงเคมีให้ แล้วคุณจะเห็นเปลวไฟไหมแล้วคนที่มาอีกจะมาฉีดหาไม่เจอนะพยายามฉีดเขาบอกฉีดไปที่ฐานของไฟเขาบอกฐานของไฟคือจุดที่มันเริ่มเกิดไฟ นะครับพยายามหาจุดต้นเพลิงให้ได้ นะครับ ถังดับเพลิงเออลืมบอกถังดับเพลิงที่มีมาตรวัดระยะฉีดประมาณ สามถึงสี่ เมตรไม่ต้องเข้าใกล้ นะครับถ้าเกิดเป็น ซี โอ ทู ต้องเข้าใกล้นิดหนึ่งเพราะมันเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ อ่ะจบแล้วนะสำหรับเรื่องของถังดับเพลิง นะครับบอกมืออย่าท้าดึงสลักหมุนเบ็ด เดี๋ยวหมุนเบ็ดหมุนเบ็ดอ่ะหมุนเบ็ด
แล้วก็เดิน
หมุนเบ็ดอ่ะหมุนเบ็ดอ่าดึงออกขั้นตอนที่สองคือ ดึงปลดอ่าขั้นตอนที่สาม
อย่ากด
โอเคยกยกยกถังดับเพลิงยกยกยกบอกแล้วอย่ากำอย่ากำขออนุญาตนะนี่นะ โอเคนะ เอาห่างตรงนี้แหละดิมาข้างๆยกมาข้างๆเออยกมาข้างๆเอามาข้างๆนี้ข้างๆนี้เออ เออข้างๆนี้นะ โอเคจับนะโอเคครับภาพภาพอันนี้กดภาพโอเคนะโอเคนะอ่า ถือไว้ถือไว้ถือไว้จะถ่ายรูปอ่า เออ โอเคอ่ะตายหน่อยตายตายตายสายชีพ
อาชี
ถือถือถังถือถังสายสายฉีดอ่า เปลวไฟอยู่ไหนเปลวไฟไม่อยู่ด้านหน้าเออ โอเคขอเสียงปรบมือหน่อยครับผม